สวัสดีครับ นี่คือ Leadership Everyday นะครับ ที่เป็นพอดแคสต์มาชวนคุณพัฒนานะครับ ให้คุณเป็นผู้นำที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้ผมเอาเรื่อง feedback มาเล่าต่อนะครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อที่แบบ โอ้โห ไม่ว่าจะ training leadership skill นะ ที่ไหนที่ไหนก็ตาม กี่ปีกี่ชาติก็ตาม ก็พูดกันเรื่องนี้นะครับ มันติดที่อะไรนะครับผม วันนี้เอาบทความ Mastering Giving Feedback เจ็ด Lesson นะ ที่คุณ Kiran Mann นะครับ ก็เป็น หนึ่งใน ซี อี โอ คนทำเรื่องของ Training เนี่ยแหละครับ โพสต์ไว้ใน LinkedIn แล้วก็ คิดว่า น่าสนใจนะครับผม เขาบอกว่าในตอน early career ของเขาเนอะ ก็เขาเคยได้นำทีมเล็กๆใช่ไหม แล้วก็ มีทีมของเขาเนอะ แบบสมาชิกคนหนึ่งอะส่งงานเริ่มไม่ตรงเวลา งานก็เริ่มไม่ดีคุณภาพลดลงนะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาต้องไป feedback ละแต่ว่า จะพูดยังไงดีโอ้โหหลายคนเป็นไหม คือตอนเริ่มต้นการทำงาน หรือว่าเริ่มต้นเป็น manager ใหม่ๆไอคนนี้ทำผลงานได้ไม่ดีแล้วมีปัญหา จะพูดยังไงดีโหผมคุยกับหลายคนนะมาปรึกษากับผมนะ นั่งเกาแบบเอาไงเอาไงดีนะครับผม เนาะ สุดท้ายครับ เขาก็ตัดสินใจให้ feedback แล้วก็พูดสิ่งที่อยากให้พัฒนาเกิดอะไรขึ้นฮะ ไอคนนั้นที่งานก็แย่ลงกับอึดอัดแล้วก็ตึงเครียดครับ เอ้า คนนั้นทำไม่ดีนะฮะแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆบรรยากาศเสียฮะ นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเออว่ะเรื่องของการให้ feedback นี่มันสำคัญนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญนะบางคนเนี่ย ไอคนนั้นรู้สึกไม่ดีก็เรื่องของมันเพราะผลงานมันห่วยนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ ก็นานาจิตตังนะฮะแต่สำหรับผมผมคิดว่าคุณเป็น manager เป็นหัวหน้างานคนเนี่ยความรับผิดชอบ ใน performance ของทีมนั้นสำคัญนะครับ งั้นเจ็ดข้อดังต่อไปนี้ที่เป็น lesson learn ที่ เขามาเล่าให้พวกเราฟัง ข้อแรกคือ be specific and constructive ครับชัดเจนและเฉพาะเจาะจงแล้วก็ส่งเสริมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย feedback เนี่ย คุณจำไว้เลยนี่คือคำที่ไม่ว่าคุณจะฝึกที่ไหนหรือเรียนที่ไหนจ่ายตังค์แค่ไหนก็ตามเขาก็จะพูดให้มันชัดเจนชัดเจนชัดเจน ชัดเจนในพฤติกรรมของคนที่คุณจะไปให้ feedback นะครับผม คำว่าไม่ดีไม่โอเคไม่ชอบรู้สึกไม่โอเคไม่ได้ฮะ พูดไปเลยครับว่า present เมื่อกี้ที่คุณพูด present น่ะคุณใช้เวลานานเกินไป เมื่อสักครู่ที่คุณ present น่ะเอ่อคุณตอบคำถามไม่ตรงประเด็นที่ผู้บริหารถาม แบบนี้เป็นต้นเอาให้ชัด นะครับว่าเขาต้องแก้อะไร นะครับผม สอง ข้อนี้สำคัญมาก แล้วผมคิดว่าใครที่สอนเรื่องพวกนี้อย่าให้เลิกนะ เลิกใช้ framework นี้ฮะ feedback ด้วยแซนด์วิช หมายถึงยังไงครับ ไปซื้อแซนด์วิชใต้ออฟฟิศแล้วมาให้ไม่ใช่ฮะ แซนด์วิชคือมันจะมีขนมปังไส้แล้วก็ขนมปัง ความหมายคือชมก่อน แล้วก็พูด negative พูดสิ่งที่ต้องพัฒนา แล้วก็ชมอีกที งงมากฮะ งงมากฮะ นะครับผม แน่นอนครับ พูดถึง negative อย่างเดียว improvement อย่างเดียว คนอาจจะรู้สึกแย่ หรือชมอย่างเดียวคนก็แบบงงว่าตกลงฉันต้องปรับปรุงอะไรเหลิง ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นคำว่า feedback แบบแซนด์วิชขึ้นมา มันก็เกิดขึ้น แต่ผลลัพธ์มันแย่ครับ เพราะว่ามันดูเหมือนคุณเสแสร้งนะครับผม ทางเลือกครับ คุณเป็นธรรมชาติจริงใจ ย้อนกลับไปข้อที่หนึ่ง ชัดและตรงประเด็นและจริงใจสำคัญกว่านะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมก็มีประสบการณ์ให้แซนด์วิช feedback มาแล้วโคตรงงเลย แล้วก็เคยได้รับด้วยแล้วก็งงเหมือนเดิม รู้สึกไม่ดี สาม mindful ครับในวิธีการสื่อสารของคุณ วิธีการส่งสารนี่สำคัญมาก น้ำเสียงการให้เกียรติ การคุยให้มันเป็นบทสนทนาที่สร้างสรรค์นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบทำหน้าตาแบบขึงขัง พูดด้วยคำพูดที่ไม่ดี แม้ว่าจะกระแนะกระแหนหรือว่าเสียดสี ไม่มีใครชอบ แล้วมันจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ดี วิธีการ delivery อันนึงที่ไม่ดีมากๆ คือการพูดต่อทานกำนัล พูดต่อหน้าทีมทั้งทีม โอ้โห คนอับอายและเสียความรู้สึกมากๆ ประเด็นคือคุณเสียความรู้สึกกับคนคนนั้นที่คุณให้ feedback ใช่ปะแต่ไอ้คนอื่นรอบๆคนนั้นน่ะก็ไม่ชอบคุณไปด้วยนะครับผม การคุยตัวต่อตัวนั้นสำคัญที่สุด คือการเคารพและให้เกียรติกัน คุณเป็นคนให้เกียรติคนหรือเปล่า หรือคุณอยากได้ความเคารพจากเขาไหม ให้ one on one นะครับ สี่ เวลาสำคัญมากที่สุด อย่าช้าเกินไปนะครับ บางที โอ้โห ไปรอโปรเจกต์จบ สาม เดือนนะฮะ ค่อยมาพูดไอ้ feedback ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่หนึ่งเนี่ยนานนะครับ ทันท่วงทีดีกว่า วันต่อวันเลยดีที่สุดนะครับ อย่าให้เกินอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ผมคิดว่าวันต่อวันดีที่สุด เพราะเราคงไม่เล่า feedback แบบเป็นชั่วโมงใช่ไหมฮะ มันควรจะสั้นๆ แล้วก็ชัดเจน บรรยากาศเชิงบวกนะครับผม เวลาไม่ได้หมายความว่าแบบเร็วอย่างเดียวเนอะ คือคุณต้องดู emotion ของอีกฝ่ายด้วย บางทีเขาก็ บางทีเขารู้ตัวว่าเขาอะทำไม่ work คุณก็ต้องให้เขาแบบ calm down ลง ซึ่งปกติอะหลักการที่ผมจะใช้ก็คือแบบ รอเขาสักวันหนึ่งอะมันจะโอเคละ ห้า ผลักดันให้มีการแลกเปลี่ยนกัน ความหมายก็คือสื่อสารสองทาง ถามอีกฝ่าย คุณให้ feedback อะไรไป ถามว่าเขาคิดเห็นยังไง นะครับผม บางทีเขาจะให้บริบทที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนครับ นะครับผม เหมือนเวลามีคนมา ขับรถแซงคุณน่ะแล้วสุดท้ายเขาเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้นะว่าเจตนาหรือว่าสิ่งที่เขาอยู่ เผชิญอยู่สถานการณ์ที่เขาคิดคืออะไรนะครับ การรับฟัง ช่วยสนับสนุนให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับ หก พูด ไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อการพัฒนา เพื่อความก้าวหน้านะครับ เชื่อมโยงกับเป้าหมายของเขาเป้าหมายของทีมเป้าหมายขององค์กร เพื่อให้เขาพัฒนาเพื่อให้เขาก้าวไปข้างหน้า นะครับผม Feedback ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และต้องจบว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือจะเสริมอะไรกันยังไง นะครับผมเห็นความสำเร็จของตัวบุคคลคนนั้น เชื่อมโยงไปสู่ทีมให้ได้ นะครับผมพูดเพื่อการพัฒนา mindset ของคุณคือมีขึ้นเพื่อให้เขาพัฒนา ไม่ใช่ mindset ของคุณมีเพื่อไปวิพากษ์วิจารณ์เขา เพราะฉะนั้น เคลียร์ mindset ตัวเองก่อนนะครับ แล้ว mood and tone มันจะออกมา เจ็ด สุดท้ายคือต้อง follow up ไม่ควรให้ครั้งเดียวจบ ควรติดตามเพราะแสดงถึงความที่คุณใส่ใจ ให้ความสำคัญกับความก้าวหน้า นะครับผมผู้เขียนบอกว่าเขาอะติดตามเสมอเนอะ หลังจากให้ feedback ไปครั้งแรก จะคุยเนี่ยดีสุด หรืออย่างน้อยก็อีเมล นะครับ แล้วก็มันจะทำให้คุณนั่นแหละ เห็นว่าเขาพัฒนาหรือว่าเขา take feedback ตรงนั้น as a grant หรือว่า เป็น negative ในมุมมองของอีกฝ่าย นะครับผม โอเคนะครับ นี่คือ เจ็ด ข้อเนอะที่น่าสนใจของคุณ Kiran Mann นะครับ ที่เขาเขียนบทความนี้ออกมานะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เราผมคิดว่า feedback ก็ไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องนะ เพื่อนร่วมกันที่เป็น peer ก็ ควรจะทำได้ใช่ไหมครับผม แล้วองค์กรที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยก็คือลูกน้องสามารถลูกทีมสามารถ feedback ย้อนกลับไปที่หัวหน้าข้างบนได้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า คุณคิดเห็นยังไงเรื่องของ feedback แต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์โน้ตไปสัก สาม ข้อจาก เจ็ด อันนี้ก็ได้นะครับ เราไปฝึกฝนกัน ผมเชื่อว่าบรรยากาศการทำงานจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีชีวิตที่ยอดเยี่ยมในที่ทำงาน นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของพอดแคสต์ของผมนะครับ ก็ Leadwithkant นะครับ Facebook YouTube แล้วก็พอดแคสต์ใน Spotify ก็มีนะครับผม ยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้ อยากรู้ อยากฟัง อยากสอบถามอะไรนะครับ ติชมกันเข้ามาได้ รับ feedback เหมือนกันนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วพบกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ